เอาละครับทุกคนสวัสดีครับอยู่กับผม Buszysky เช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมมีข้อสงสัยส่วนตัวนะครับเลยว่าจะมามาเคลียร์ให้มันหายสงสัยนะครับนั่นก็คือไอ้เจ้ากล่องนี้ครับนี่เลยครับผม Gift Bag นะครับเป็นกล่องที่ได้จากการทำพวกนี้เนาะมันรับฟรีได้ที่ วี ไอ พี ครับประมาณจะพาไปดูแต่จำไม่ได้ว่ากล่องไหนมันให้บ้างนะแต่เท่าที่พี่ได้มาส่วนใหญ่จะได้จากเจ้า วี ไอ พี นะครับตรงนี้ตรงนี้ นี่ฮะได้สามกล่องนะครับแล้วก็จะมีจากพวกพี่ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าหลักๆจำได้แค่นี้ครับแล้ววันนี้ก็มีทั้งสิ้นหนึ่งแปดหกสองครับโดยหลักๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่ามันเปิดได้อะไรบ้างตอนนี้ Enchant พี่มันไม่มีแจ้งเตือนนะครับ potion ก็ไม่มีเนาะเดี๋ยวเราจะลองกดดูสักมันได้ทีละหนึ่งครับนี่ครับหนังสือได้เยอะมากเลยกับ potion นะครับไหนว่า นี่ครับ โอ้ได้ charm stone มาด้วยหนึ่งชิ้นนะครับผมแล้วพี่มีเป็นเกือบ สองพัน ชิ้นอ่ะจะได้กี่อันวะเดี๋ยวเนี่ยพี่จะเปิดให้หมดเลยนะครับตอนนี้ได้หนังสือมาเพิ่มสี่สิบสี่เล่มเนาะ potion ยี่สิบหกเล่มแล้วก็ของในนี้ก็น่าจะเป็นพวกผลไม้พวก toy ball พวก toy bone นะครับพวกนี้อาจจะได้มาจากกล่องนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองเปิดเพิ่มเนาะ กดเพิ่มไปเลย โอ้โหเยอะมากนะครับตอนนี้ยังไม่มีแจ้งเตือนอ้าวทำไมมันไม่ขึ้นแจ้งเตือนฝั่งนี้วะโหล่าสุดกล้วยมีเป็นพันแล้วแอปเปิลหนึ่งพันนะครับได้ ที เอ็น ที ด้วยปะ ที เอ็น ที ที เอ็น ที นี้ได้ด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะครับเดี๋ยวลองกดดู โอ้ไอของที่กระพริบกระพริบอยู่ก็คือได้นะครับทุกคนอาจจะสังเกตเห็นนะว่าไอพวกกระพริบกระพริบอยู่นี่คือได้นะโหอันนี้ยังไม่ได้เพิ่มเลยโอเคหนังสือหนึ่งร้อยห้าสิบหวังว่ามันจะได้เล่มดีๆบ้างนะครับหนังสือเนี่ยเราสามารถเอาไปรวมทำเป็น quest อันนี้ได้นะทุกคนนี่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 ผสม ห้าพัน เล่มนะครับถ้ามีกล่องพวกนี้ยังไงก็ทำได้สบายเลยแต่ตอนนี้รู้สึกว่าอยากได้นี้มากครับ รัวๆครับรัวๆมันคือกล่องฟรีครับเดี๋ยวเราย้ายไปเปิดในโ potion potion เพียบแน่นอนครับงานนี้นี่ไงได้หนังสือเลเวลสี่มาด้วยนะครับอ่ะอันนี้อันนี้อะไรวะโอ้โหมีเจ็ดอันมันได้ ticket ด้วยเหรอเพราะปกติพี่ไม่ได้สะสม ticket ไว้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเปิดใน Trade Plaza ดีกว่าครับรู้สึกว่า Trade Plaza เป็นสถานที่ที่จะเจอของดีๆสำหรับพี่นะตอนนี้ก็เป็นหนึ่งวันก่อนอัปเดตนะครับพี่มีความจำเป็นที่จะต้องตุนของนะเพื่อเอาไปเล่นอัปเดตใหม่โอเคเรามาเปิดต่อเดี๋ยวทำไมอยู่กับเบคอนสองคนวะอ่ะสวัสดีเบคอนโอเคเราลุยกันต่อเลยครับ รัวๆครับจังหวะนี้คือนัวๆเลยครับโคตรสะใจครับเปิดอย่างนี้ข้างหลังนี่คือแบบเอฟเฟกต์ขึ้นรัวๆแล้วแต่ทำไมมันไม่ได้อันนี้เลยวะเหลือพันหกแล้วทุกคนผลไม้นี่คือหลักพันแล้วนะครับหลักพันแล้วคือใช้ยังไงก็หมดยากครับบอกตรงหนังสือสองร้อยแปดสิบเล่ม potion อีกสองร้อยกว่าขวดนะครับอยากรู้ว่ามันได้ตั๋วด้วยเหรอไม่น่าได้มั้งโหได้ rainbow fruit นะครับ comet แล้วก็พวกธงแล้วก็อันนี้ได้นี้ด้วยแต่ทำไมอันนี้ไม่ได้เลยวะพี่ไม่รู้ว่าข้อมูลมันมีบอกไหมนะว่าไอ้ gift bag เนี่ยมันได้อะไรบ้างเนาะไม่รู้จะเปิดบทไหมนะครับ หนึ่งพัน กล่องแต่ก็อยากเปิดให้มันหมดนะครับตอนนี้ได้คือได้ potion กับหนังสือมารวมๆคือหลักพันแล้วนะครับผมเยอะแบบเยอะเวอร์เลยตอนนี้เท่าที่เห็นที่มันกระพริบกระพริบนี่ก็มีแบบเดิมๆนะครับไม่ค่อยมีอะไรที่ได้เพิ่มเติมมาพวกพวกนี้ก็ไม่ได้นะจะได้แค่เนี่ยของเล่นระเบิดโอ้โหระเบิดมีเจ็ดร้อยลูกอะคือสรุปอันนี้ไม่ได้จริงอะนี่โอกาสออกยากมากเลยนะโหล่าสุดกล้วยจะมี สองพัน แล้วกล้วยกับแอปเปิลหนังสือ หนึ่งพันสองร้อย เล่มเข้าไปแล้วครับทุกคน potion อีกเจ็ดร้อยกว่าขวด หนึ่งพัน กล่องครับ เปิดไปแล้ว แปดร้อยแปดสิบเก้า กล่องปะได้หนังสือมา หนึ่งพันห้าร้อย ครับ potion อีก เก้าร้อยสิบเก้า นะครับ โอ้โห หนังสือพวกนี้เดี๋ยวไปผสมเล่นในคลิปหน้าเดี๋ยวธง diamond มี ห้าร้อย นะครับ อันนี้ สามสิบแปด อันนี้ สองร้อยห้าสิบห้า ระเบิดอีก เจ็ดร้อยหกสิบหก ลูกนะครับ พวกนี้ยังไงก็มีเหลือใช้แน่นอนละ พี่เอาไปใช้อัปเดต ส่วนใหญ่มันก็แป๊บเดียวน่าก็หมดแล้วครับ แต่อันเนี้ยสิ อันเนี้ย อันนี้ออกยากมากเลย ไม่รู้ออกด้วยหรือเปล่านะครับ กดเล่นกันดีกว่าให้หมด หลังจากนี้พี่จะกดเล่นให้มันหมดไหมครับ เดี๋ยวนะมันมีโอกาสได้ potion ระดับ V ด้วยเหรอนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของที่ใช้จิปาถะไม่ได้ค่อยมีอะไรที่น่าใช้มาก แต่ว่ามันมีเยอะขนาดนี้มันเราสามารถไปรวมทำ quest ได้แบบง่ายๆเลยครับผม ไม่ว่าจะเป็น quest ของ rank เนี่ยครับ ไม่ก็ quest enchant achievement อะไรพวกนี้นะครับทำได้แบบสบายเลย เมื่อกี้มีกุญแจอยู่สิบลูกวะสิบกุญแจสิบลูกอะไรวะน่ะกุญแจสิบดอกนะครับ เปิดเล่นทั้งหมดเลย ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม เผื่อมีวาสนาได้ อ้าว อ๋อ มันน่าจะเลื่อนผ่านไป หืมน้องๆอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าไอ้เจ้า rune เนี่ย Loyalty เนี่ยใส่แล้วอ่ะตัวเราไม่มีเอฟเฟกต์นะ แต่เจ้า Glittering อ่ะใส่แล้วอ่ะตัวเราจะมีเอฟเฟกต์ไอ้นี่ขึ้นมาด้วยเว้ยเอฟเฟกต์เพชรขึ้นแล้วก็มีไอสีฟ้าๆขึ้นนะแบบโคตรเท่เลยไอ้อะไรวะ rune Glittering อ่ะ Glittering หรือ Glittering นี่แหละลองดูโคตรเท่พี่ชอบมากเลยนี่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  rune นี้ rune นี้ใส่แล้วแบบตัวยักษ์เรามันมีเอฟเฟกต์ด้วยมีไหมนะเดี๋ยวใส่ให้ดูเดี๋ยวใส่ให้ดู นี่นะทุกคนดูนะ นี่คือตัวปกตินะครับของตัวลุงเนาะก็จะเป็นสีๆแบบนี้ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรขึ้นรอบๆนะครับนี่อ่าเดี๋ยวเราไปดูตัวไอ้นี่กัน Glittering อ่าเรา Glittering เอาวะอ่าเห็นทุกคนเริ่มเห็นสิ่งที่มันเปลี่ยนไปหรือยังครับ เห็นว่ามันมีควันด้วยแล้วมันก็มีเพชรออกมาแบบรอบๆตัวด้วยทุกคนเห็นปะเห็นนะครับทุกคนนี่อ่าเจ้าตัวที่มันใส่ rune Glittering ไปมันมีเอฟเฟกต์เพชรขึ้นมาด้วย แล้วก็จะมีเจ้าเนี่ยเห็นว่ามันเหมือนไอ้น้ำแข็งสีฟ้าๆเนี่ยออกมาเป็นออร่านะครับผมโอ้โหโคตรสวยเลยเหมือนในเกม Anime Adventure ของที่พี่เคยเล่นแล้วที่มันพวก rune อะไรวะไม่ใช่ดิพวก buff unique buff celestial อะไรพวกนั้นที่มันจะมีเอฟเฟกต์พิเศษนะครับอันนี้ก็มีเหมือนกันนะแต่เลน Loyalty ยังไม่มีนะครับเดี๋ยวใส่ให้ดู Loyalty นี่ครับ Loyalty ตอนนี้ยังไม่มีเอฟเฟกต์อะไรแบบเท่าที่สังเกตดูก็จะมีเป็นเนี่ยครับ Glittering จะมีเอฟเฟกต์เพชรตามทางด้วยเห็นปะคือโคตรสวยครับเป็น buff ที่ดีนะครับอันนี้แนะนำเลยมันเด้งเพชรตลอดก็ลองใช้ดูครับผมใครที่มีเพชรเหลือๆก็ลองหาซื้อดูนะครับกล่องพี่น่าจะเปิดไม่หมดแล้วเปิดไม่ไหวแล้วอะเพราะเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินเนาะเดี๋ยวเรามาสรุปผลที่เราเปิดไปแปดร้อยกว่ากล่องแล้วกันแล้วเดี๋ยวหลังอัปเดตว่ากันใหม่เผื่อมัน buff ให้อุ้ยได้เปิดฟรีอันนึงโอเคหมดหรือยังวะหมดได้แล้วนะ วันนี้ไม่ได้นี่เลย fortune เลยปกติมาเปิดเล่นๆจะได้ fortune นะโอ้โหนี่ไง fortune flag ไม่ใช่จะเอา fortune หนังสือโอเคหมดละอันนี้เจ็ดอันก็หมุนเล่นทิ้งไปได้มาโอ้ห้าร้อยได้ซะเยอะเลยพี่ว่าพี่ได้ชัวร์ไว้ทุกคนดูนี่นะหนึ่งสองสามไม่ได้วะหนึ่งสองสามเฮ้ยหนึ่งสองสาม ทำไมตัวยักษ์มันไม่ออกมาเลยวะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เหลือจะเชื่อนะทุกคนดวงของพี่เดี๋ยวเราไปดู potion ที่ได้มาดีกว่าได้มาเพียบอยู่แล้วนี่เอาไปทำเป็นระดับอันนี้มันระดับหกใช่ไหม V คือห้าเนาะพี่ว่าระดับหกมันค่อนข้างที่จะเปลืองไปนิดนึงสำหรับพี่นะแล้วก็หนังสือนี่ก็โอ้โหเพียบเริ่มๆครับหนังสือเดี๋ยวเอาไปรวมเป็นระดับ วี ไอ เพื่อทำ quest ในอนาคตดีกว่าครับอันนี้เก็บไว้ก่อนเนาะอันนี้เปิดเล่นเลยไหมเปิดเล่นเลยดีกว่าเผื่อได้ Glittering สักอันนึงเนาะหนึ่งโอ้โหไม่บอกเลยได้อะไรหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับผม Mystic Coin เอามาเพื่อนะครับผม ตัวยักษ์ทั้งหมดนี่ใครหาซื้ออยู่ก็สามารถเข้าไปที่เพจ Buszysky Shop ได้นะครับผม เป็นเพจของพี่เองเนาะ มีทั้งเพชรทั้งตัวยักษ์ขายอย่างที่แจ้งไป หรือว่าจะเติม Robux ก็ได้เช่นกันครับ เผื่อใครจะซื้อ game pass พวกนี้เนาะ ไหนว่า นี่เติม game pass พวกนี้นะครับผม พี่ก็เติมผ่านร้าน Buszysky Shop อาจจะรอคิวนานนิดนึงนะครับทุกคน แต่ว่าได้ของกันทุกคนแน่นอนนะครับ โอเค รับของก่อนจากกันไปวันนี้ เออใช่ ก่อนจากไปพี่เปิดอันนี้เล่นแล้วกันนะครับเจ็ดกล่อง ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะได้อะไรดีๆไหมปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ้าว อะไรวะน้าแล้วได้ตัวยักษ์เฉย เดี๋ยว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 เกมหลุดเลย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยมีหลักฐานนะเนี่ย ถ้าของหายนะ เกม โอเคครับทุกคน วันนี้ก็จากกันไปเพียงเท่านี้นะผมเกมเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะครับผม เออเมื่อกี้พี่ลืมไปทุกคน พี่มีเรื่องที่ประชาสัมพันธ์นั่นก็คือ ตอนนี้พี่มีกลุ่มสำหรับการเทรดของใน Pet Simulator เก้าสิบเก้า แล้วผมลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับผม ซึ่งตอนนี้มีกิจกรรมมุ่งสู่สมาชิก สองหมื่น คนนะครับ ก็จะเป็นการแจกเพชรรางวัลละ หนึ่ง ล้านเพชรนะครับ สามารถเข้าไปร่วมสนุกได้เมื่อคุณเข้ากลุ่มนี้นะครับผม ยังไงก็ฝากกลุ่มด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับไปจริงๆละ